ลงลงไปทางนี้ทางนี้เออเดินหน้าไปเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าดิเดินหน้า เออ เดินหน้าเสร็จเอาเครื่องลงเอาเครื่องลงเอาเครื่องลง <laughs> จะขึ้นถอยหลังมาทำไมเดินหน้าเออ สวัสดีครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับวันนี้ก็อยู่กันในออฟไลน์โหมดเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถคือไม่รู้มันจะแต่งได้หรือเปล่านะครับไอ้รถที่ผมเอามาในวันนี้คันนี้แบบว่าค่อนข้างจะใหญ่มากเดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะ จอดอยู่ข้างหน้าผมคันนี้รถบัสสิบล้อนะครับ เราเล่นมอเตอร์ไซค์เล่นรถซุปเปอร์คาร์กันไปหลายคลิปละเดี๋ยววันนี้มาลองดูรถบัสรถทัวร์กันมั่งนะครับ น่าจะไม่รู้มันเรียกรถอะไรเรียกได้สองอย่างแหละไม่รู้ว่าบัสหรือทัวร์นะครับสิบล้อแน่นอน แหม่สีสันสวยงามครับโคเมต้า นี่เดี๋ยววิ่งให้ดูรอบรถก่อน มาโคโปโลนะครับชื่อรถเขา แม่มีกระจกมองข้างติดไฟเลี้ยวด้วยเออของจริงนี่กระจกแบบนี้เลยผมเคยเห็น นี่สวยงามครับ เดี๋ยววันนี้คันนี้ผมว่ามัน คงไม่ต้องเอาไปเข้าอู่หรอกคือมันน่าจะไม่ให้เข้าแหละมันใหญ่เกินนะเดี๋ยวเราจะขับไปส่งผู้โดยสารกันแทนนะครับเดี๋ยวอาจจะลองแต่งในเมนูน่าจะแต่งได้บางบางอย่าง มาเดี๋ยวก่อนอื่นเรา เชิญผู้โดยสารก่อน <laughs> เชิญผู้โดยสารเราก่อน มาน้อง เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไป นั่งรถบัสขึ้นเขาอ่าขอเชิญขอเชิญ นี่สาวๆเรานี่คัดมาอย่างดีครับ เดี๋ยว <laughs> เปิดประตูตรงนี้ทำไมไปวิ่งขึ้นทางนู้นมาขอเชิญครับ อ่า เดี๋ยวมาดูดิมันนั่งได้กี่คน ของจริงนี่น่าจะนั่งได้เป็นแบบ สิบยี่สิบคนน่ะ มาอันนี้คนที่สอง คนที่สามขึ้นมาเร็ว เออ ประตูอยู่ตรงนี้ทำไมมันไปเดินขึ้นตรงนั้น <laughs> นี่ ประตูมันอยู่ตรงนี้ดูมันขึ้นโอ้โหทะลุหายวาร์ปเข้าไปเลย อ่า กี่คนละกี่คนละ รู้สึกเมื่อกี้เรียกมาเจ็ดฮะ ขึ้นได้ประมาณ ขึ้นได้ห้าเองมั้ง โอ้โหนั่งได้น้อยจังรถบัสเราคันตั้งใหญ่นั่งได้ห้าคน โอเค อ่าปิดประตูก่อนเปิดไฟฉุกเฉินด้วย นี่ติ๊กตอกติ๊กตอกมาดูไฟประสานกันก่อนครับ อ่ามีไฟบนเรือนไม้กระพริบด้วยนะฮะ เสียดายมองไม่เห็นข้างหลังอันนี้มันเป็นแค่ห้องคนขับ แม่อดดูวิวข้างหลังเลย มา <laughs> ออกเดินทางได้ฮะ เดี๋ยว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 โอ้เลี้ยวค่อนข้างจะยากครับ ขับมอเตอร์ไซค์กับ กับรถเก๋งจนชินไงพอมาขับคันนี้นี่แบบต้องตีวง เออ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ อืดๆสไตล์รถบัส ดิบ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  <laughs> ยังไปได้อยู่ครับ อ่า สายแว้น แม่สีสันนี่สวยงามจริงๆคนทำมอดเขาจัดมาให้ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นเขากันเดี๋ยวเรา ทดสอบความแรงกันหน่อยดีกว่า stunt jump ฮะ <laughs> รถบัส stunt jump จะรอดไหมเนี่ย มาดูกัน เดินหน้าไปเดินหน้าไป อย่าขวางทางฮะว่าขวางทางผมไปแล้วนะ อ้าวไปครับลุย วู้ <laughs> โอ้โหรถบัส stunt jump เดี๋ยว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  <laughs> โอ้ยตีลังกาสงายเก่งเลย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยหลังคาไหม อือหือเป็นไงโดนผู้โดยสารด่าเลย <laughs> ขับรถแบบนี้แม่ติดแงกซะงั้น รู้สึกรู้สึกเวลาล้มทีจะขึ้นค่อนข้างลำบากนะครับเดี๋ยวเราว้าไป พลิกหน่อยพลิกหน่อย เอออึบหน่อยอึบพลิกขึ้นก่อนแล้ว เอ้ยโหรู้สึกจะพลิกไม่ขึ้นฮะ ทำไงดีอะ โอ้หงายแล้วหงายเลยอะฮะ โอเคอีกนิดนึง <laughs> ขึ้นอย่างลำบาก หาตัวช่วยก่อน เอาแล้ว <laughs> ผู้โดยสารมีเสียวฮะรถบัสพลิกคว่ำ โอเค แม่กว่าจะขึ้นได้ อย่าคว่ำอีกนะทีนี้ ไปได้เวลาฮะขึ้นเขา เดี๋ยวเราไปส่งผู้โดยสารข้างบนกันนะครับอันนี้เป็นผู้โดยสารแบบว่าจะขึ้นไปเที่ยวภูกระดึงไงเออ <laughs> ภูกระดึงแล้วรถบัสต้องขึ้นไปส่งนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเสียงมันไม่ค่อยเร้าใจเลยเดี๋ยวผมขอขอโม โมรถสักหน่อย เอาเป็นเอาเป็นเสียงที่มันแบบ ไอ้นี่หน่อยดีกว่า แล้วก็เพิ่มความแรงด้วย อืดมากครับเอาไปสักคูณยี่สิบเลย Torque Multiplier จัดไปครับ คูณ ยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม Multiply จัดไป ยี่สิบ เหมือนกัน ดูซิมันแรงขนาดไหน มาแล้วก็เสียง Engine Sound ครับ เอาเป็นแบบว่าเสียงที่มันเร้าใจหน่อยดีกว่า ต้องคาซุปเปอร์คาร์แล้วแหละ นี่ดีกว่า ไทยรัฐ มาฟังเสียงกัน นี่ <laughs> อุ้ยแรงมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงซะเบรกไม่อยู่เลย ใจเย็นใจเย็น <laughs> ขึ้นได้จริงเหรอเนี่ย อู้รถบัสขึ้นเขา ไปฮะบัสนำเที่ยว นี่ แม่สุดยอดเขาเหลียงซาน เลี้ยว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  โอเค ต้องใช้ skill เวลาขับนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นไม่น่ารอด <laughs> เออ แรงไปหน่อยฮะ จูนเครื่องซะแรงเลยแม่ ไหวแน่นะ แล้วดูเขาไม่ใช่ใกล้ๆ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าสงสัยต้องต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ขึ้นเขานี่ถ้าเกิดว่าความทีนี้แบบ มันจะกลับนี่ไง ยังไม่ทันขาดคำ มันจะกลับรถไม่ได้ฮะพลิกลำบากมาก โอ้ยนี่ไง เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนไปแว้นกันดีกว่าครับ ไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวแน่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยทางเรียบกันดีกว่า บัสอย่างเราไม่น่าจะเหมาะกับทางขึ้นเขานะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะขึ้นแหละ แต่คันนี้เวลาล้มแล้วกลับตัวยากมากฮะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปาดอย่าเพิ่งปาดอย่าเพิ่งปาดถ้าขอรถแรงไปก่อน ดูความเร็วซะก่อนครับ เกียร์สี่โอ้ย <laughs> อย่าคงอย่าขวางสิบล้อ อย่าขวางสิบล้อ แม่ <laughs> ยังโหด ดูความเร็วซะก่อนครับ ไปที่ร้อยเก้านะครับ แป๊บเดียวอื้อหือใครขวางนี่ไม่มีไม่มีเบรกฮะ เบรกเอาไม่อยู่รถแรงเกิน สองร้อยกว่าครับ จัดไป นี่นะเบรก นี่นะเบรก <laughs> มา ไปกันต่อครับ เปลี่ยนมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้าง สังเกตไฟเลี้ยวไฟกระพริบฮะ นี่ไฟเลี้ยวนี่รอบคันเลยนะ ข้างในข้างในรถรู้สึก มีโทรทัศน์ให้ดูด้วยนะครับ เอาไว้ผู้โดยสารรับชม นี่ ดูไฟด้านหน้าครับ แม่เก็บรายละเอียดดีจริงๆ รถบัสนำเที่ยว โอ้โอ้เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นโชเฟอร์ตีนผี ขับผิดเลนฮะไปแว้นกัน โอ้ sorry มันบังคับรถไม่ค่อยอยู่ฮะ รถมันแบบ รถมันใหญ่แล้วก็แรงมาก ชนแหลกแล้วกันงานนี้ มา มา <laughs> อย่าขวางทางรถใหญ่จำเอาไว้ นี่ ขวางทางเหรอ จัดไป ติดเทอร์โบไป โอ้โห รถบัสติดเทอร์โบฮะ นี่เป็นไง เอาไปเอาไป เออ เอ้ยเลี้ยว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 ข้างหน้าเลี้ยวข้างหน้า เอาไปชนอะไรเข้าแล้วนะไปชนป้ายไปชนป้ายบอกทางเข้าฮะ ดิบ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 ไป อย่าขวางทางพี่เตือนแล้ว ใครขวางทางใครขวางทาง ชนอย่างเดียวฮะนาทีนี้ไม่มีเบรก มอไซค์เหรอมอไซค์เหรอแด่ มอไซค์ยังไม่รอดฮะ ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ยังไงเล่ารถกระบะ โอ้โห โชเฟอร์รู้สึกว่าจะเมานะฮะโดนไปหลายโดนไปหลายเม็ดก่อนขึ้นก่อนขึ้นรถนะครับ มารู้สึกว่าเราจะมาถึงเป้าหมายกันแล้วนะฮะผมตั้งใจจะขับมาที่สนามแดกทางเรียบนะครับพอเข้ามาถึงมันจัดการวาร์ปให้มาอยู่จุดสตาร์ทซะงั้นยังไม่ทันเลือกคู่ต่อสู้เลือกอะไรเลย <laughs> มาเดี๋ยวเจอรถบัสแดกกันหน่อย แล้วเราเจอใครเลยเนี่ย โอ้โหเจอรถแบบออกแนวแนว muscle นะ อ้าวไปครับ <laughs> นี่รถบัสแว้นโอ้โหแซงด้วย <laughs> เว้ยอูแซงอย่างไกลโอ้โห ชนะใสๆครับ ใครนะบังอาจมาท้ารถบัส <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคราวนี้เราไป ไปเลือกคู่ต่อสู้เองดีกว่า เออ วันนี้ขอบอกว่ารถแรงมากฮะจูนเครื่องมาอย่างดี ดูซะก่อนเหยียบแป๊บเดียวเหยียบแป๊บเดียวสองร้อยแล้วว่าเกียร์สี่อ่ะ แม่ อุ้ยดิฟดิฟดิฟเบรกเบรกเบรก เบรกเบรกเบรก อือ มา รอบนี้รู้สึกว่าเจอกับ บัญชีนะครับ บัญชี เก้าร้อย อาร์ จัดไปตัวแรงด้วย มา <laughs> บัญชีเจอรถทัวร์ เออ มามามา มาดูซิใครจะแรงกว่ากัน ถอยถอยถอยหลังเส้น แหมผมงี้เบิร์นรอเลยครับ จัดไป <laughs> เดี๋ยว รู้สึกจะ burn วงกลมไม่ได้ ไอไอ mod ยกล้อ มันชอบบักบัก โอเค พร้อมครับผม มา burn ไป ผมต่อให้บัญชีก่อนเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย อุ้ยไม่ยก ยกไม่ขึ้น ติดเทอร์โบไปครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ชนะไหม แม่รู้สึกจะแพ้หรือเปล่าเมื่อกี้ แม่ไม่รอดครับ เดี๋ยวเรารอรายงานผลก่อน โอ้โห ไม่ขึ้นรายงานผลครับ เกิดอะไรขึ้น แม่แต่เมื่อกี้มันดูเหมือนแบบ ห้าสิบห้าสิบฮะ ไม่รู้ใครชนะ มองไม่ค่อยชัด บุแหละ <laughs> มา เดี๋ยวเราไปขับเล่นชมธรรมชาติตอนคืนกันหน่อยดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามีเหตุการณ์อะไร ทางซ้ายนะครับ มีกระพริบสีฟ้าสีแดงด้วย เกิดอะไรขึ้นเอ่ย น่าจะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายครับ ไอ้รถคันดำมันทำอะไรเอ่ย จอดเดี๋ยวนี้ เอ้ยมันสู้มันสู้ สู้เหรอ อย่าอยู่เลย อุ้ยเรียบร้อย ไปทำอะไรเขาไว้ครับ ยังสู้อีกเหรอ โอ้ยมีมีชาวแก๊งมา มีชาวแก๊งมาสงสัยต้องลงไปบูนิดนึงฮะ อยู่บนรถที่แบบยิงลำบากมาก ชาวแก๊งเหรอ นี่ <laughs> ชาวแก๊ง <laughs> รู้สึกว่ารถคันนี้จะโดนขโมยมานะครับ บอกให้เราเอาไปคืน ไปดูหน่อย โอ้แล้วมันจะขับได้ไหมเนี่ย โอ้ นู่นครับ จุดที่เอาไปคืนอยู่นู่น มามามาสกอยขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเรารถไปส่งกันก่อน <laughs> ไปกระชากคนลงมาด้วยสกอยเราโหดจริง นี่ <laughs> ยกล้อรถ เอ็น พี ซี ไป ซิ่งไป อย่าไป อย่าไป อ๋อนี่ครับมาคืนตรงนี้ หรือเปล่า ใช่ไหม มันให้ไปคืนตรงไหนเอ่ย น่าจะตรงนี้นะครับเมื่อกี้เห็นมันโดนปล้นแวบๆอ่านี่ไง
My good deed for the day. I, I can't thank you enough. My boss would have killed me.
โอเค นายเอาคืนไปแม่แฟรงกินนี่แบบพลเมืองดีมากครับ แม่สุดยอด ไปซัดยาวไปกันต่อครับรู้สึกว่าทางโล่งๆยาวๆแบบนี้จะเหมาะกับรถทัวร์มากกว่านะฮะ จริงๆขึ้นเขามันก็ขึ้นได้นะแต่ว่าต้องใช้เทคนิคนิดนึง มาว่าแล้วก็ว่าแล้วก็เบี่ยงเข้าเลยครับเบี่ยงเข้าทางชนบทเลย ทางฝุ่นทางฝุ่น นี่ซิกแซก เลี้ยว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  โอเค ไปได้อยู่ครับ ทางตรงนี่ไม่แรงนี่เราไม่กลัวนะฮะเทอร์โบรอพร้อมอยู่แล้ว เลยเวลาตีโค้งนี่เลยทุกโค้ง ต้องตีวงฮะ ไป ยาวไป อืม ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โห รู้สึกจะชนทุกอย่างที่ขวางหน้ารถบัสคันนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปชนชาวบ้านเขาอีกแล้ว เออ ไปไปไปซัดยาว ข้างหน้ามีภูเขา อุ้ยก่อนจะถึงภูเขาโดนไอ้ที่กั้นทางตีแล้วก่อนแล้วนะข้างหน้ามีภูเขาครับ ยังไงไปเลย วู้ <laughs> รถบัสจำ อืมความอีกแล้วไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยอยู่ครับ เรามีตัวช่วยอยู่ พลิกไม่ได้ใช่ไหม นี่แหละ
Bitch ass bullshit.
<laughs> บินซะเลยแม่ อยากคว่ำดีนัก นี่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  นี่ <laughs> รถบัสวิเศษอย่างกับไอ้นี่เลยรถบัสแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ เป็นไง บินได้ด้วยไม่ต้องขับข้างล่าง มาทีนี้อยากไปไหนขอให้บอกครับ เลี้ยวทางนี้เลี้ยวทางนี้เออ <laughs> ทางไหนทางไหน นี่ทางนี้ทางนี้เราจะมาดูวิวกันครับ รู้สึกว่าไม่ต้องขับแล้วนะบินเอาไวกว่า นี่ โอเค ถึงแล้วใช่ไหมทางนี้ แม่ถึงแล้วฮะ อู้หู <laughs> เออบินอย่างนี้ตั้งนานก็ดีนะแม่ แว้นได้ตามใจฉันเลย ไปเดินหน้าไป นี่ เข้าค่ายเข้าค่าย เข้าค่าย <laughs> รถบัสพาผู้โดยสารมาเข้าค่ายฮะ เฮ้ยลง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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เบรกก่อนเบรกก่อนเลย ทางนี้ทางนี้โอเค ลงจอดครับ ว้าวเป็นไงลงอย่างนิ่ม มีตัวช่วยนี่ก็ดีอย่างนี้นะครับไม่งั้นนี่ขับมาไม่ถึงแน่นอนวันนี้ ไปเลยรถบัสซิ่งวู้ <laughs> ซิ่งที่ไหนไม่ซิ่งฮะเข้ามาซิ่งในค่ายทหารว้าว
Fuck this, fuck this shit.
โอ้โห <laughs> มีตีลังกาเล็กน้อยฮะแม่
Can't you hear me coming?
มาตอนนี้รู้สึกว่ารถบัสเรากลายเป็นรถบัสวิเศษนะฮะ <laughs> รถบัสวิเศษบินได้มาเดี๋ยวเราจะกลับไปขึ้นเขากันตามแผนเดิมอีกทีนึงนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าไปได้ทุกทางละ แม่ ที่ไหนก็ไปได้ครับบินแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูรถบัสขึ้นเขาใหญ่กัน เออ ทางนี้ทางนี้ นี่เป็นไง ต่ำหน่อยต่ำหน่อย นี่ <laughs> เลี้ยวได้ด้วยเลี้ยวได้ด้วย โอเค ซิ่งไปซิ่งไปความเร็วนี่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะไม่ใช่เล่นๆจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เบรกเบรกเบรก แหมสวยงามค่อยๆเบรกครับ ไปจอดไหนดีเลยเนี่ย จอด จอดนี่แล้วกันหลังคา <laughs> จอดหลังคาจอดหลังคา เออ เดินหน้าเดินหน้า เบรก เดินหน้าอีกนิดเดียวร่วง อุ้ยติดเสา
Bitch ass bullshit.
ติดเสาครับติดเสา อ่าเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจอดจอดจอด ว้าว <laughs> เป็นไง สุดยอด ว้ายังมีผู้โดยสารหลงขึ้นมาบ้างไหมฮะเนี่ย อ๋อยังมีอยู่นะ <laughs> ผู้โดยสารเรายังเหลืออยู่คนหนึ่งนะแม่เจอรถบัสพาเกียนเข้าไป <laughs> วิวสวยมาก โอเคครับวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับรถบัสของเรานะที่เอามาขับเล่นกันในวันนี้ก็มันแต่งอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเข้าอู่ไม่ได้ก็อาจจะโมเครื่องยนต์โมเสียงได้เล็กน้อยนะครับนะถือซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับหลังจากขับรถแรงๆกันมาหลายคลิปละมาดูอะไรที่แบบว่าคันใหญ่ๆอืดๆกันบ้างแล้วกันนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวส่งท้ายเราจะกระโดดลงแรมที่ค่อนข้างจะสูงนะครับและที่สำคัญมันเป็นแรมแนวดิ่งด้วยผมก็ยังไม่เคยผ่านเหมือนกันนะฮะไอ้แรมนี้แล้ววันนี้เราทะลึ่งเอาเอารถบัสมาด้วยนะ จะลงยังไงเลยนะทีนี้ เออ จะลงยังไงล่ะ สงสัยต้องใช้ตัวช่วยครับ เดี๋ยวหาทางลงก่อน นี่ <laughs> ค่อยๆหย่อน ค่อยๆหย่อน โอเค เอาพร้อมครับ ไป ลุย โอ้โห ลงได้จริงด้วยฮะ แม่ <laughs> เฮ้ยวันนี้รอดเว้ย เอารถใหญ่มา นี่ ปรับ first person แบบขับอย่างง่ายครับ <laughs> จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว วู้ นี่ รถบัสบินได้ <laughs> แม่สุดยอด อื้อหือ
Oh, shit.